น้องฟาญ่าก็จะมา นี่เลย มันก็คือแป้งโด แล้วฟาญ่าก็แกะออกมาแล้วในนี้ไม่มีอะไร นี่แกะออกมาแล้วมีอะไรอย่างมาก ทำไม โอ้ no <laughs> อันนี้ก็ น่าจะเป็นเออ ที่ใส่นะ แกะสีแดงก่อนนะ อ่ะ อุ้ย เอ้ย ออกมา อันนี้ก็จะเป็นสีแดงที่บอกโอ้สูงเกินนี่ เอาไว้ตรงข้างล่างก่อนแล้วกัน แบ ให้แก้วน้ำทับ อันนี้อีแป้งโด อีอยู่ <laughs> ไม่เคยเล่นแป้งโดมาก่อน อย่างที่เห็นนะ อันนี้ก็จะเป็น ทูนช้อนเอาไว้ตักแป้งโดกินอ๋อกินหลักเล่นไม่กินหรอค่ะค่ะ ควันยังไม่ขึ้นเลย ใส่อันไหนก่อนดีนะ กล้วยแล้วกันใส่กล้วย กล้วยมาใหม่ กล้วยกลายเป็นสีแดงมาแล้ว นะไม่มีสีส้ม อันนี้มันสีอะไรอ่ะ แบบเร่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา เอาใหม่ เอาใส่ไปใหม่ อ่าฟ้าคลุม อุ้ย เดี๋ยวพี่จะเออ เออร่วง นี่ได้มาแล้ว ทำอย่างนานอ่ะ จะลองแกะออกมา อู้อู้แกะ เออขาด กล้วยด้วง กล้วยขาด กล้วยเน่า กล้วยเน่าเป็นสีแดง เฮ้ย What is this มันขาดอะ <laughs> เอาไว้ในชามนี้ นี่ มันก็จะเป็นรูป Powerpuff Girl นี่ เอาไว้ตรงนี้ เห็นนะเปล่า เดี๋ยวเพื่อนจะทำอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นช้อนอี ช้อนแบบนี้ปั๊ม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 จริงๆคุณย่าก็นึกว่าให้ทำแบบนี้อ่ะ ที่ไหนได้ไม่ใช่ ต้องกดลงไป เอาสีแดงต่อ ไม่เอาสีอื่น เว้นสีแดง ฉันจะเอาแต่สีแดง ไม่เอาสีอื่น ฉันชอบสีแดง เพราะว่าวันเกิดของฉัน คือวันที่เป็นสีแดง เดือน แห่ฟ้าคำรามอีกแล้วแม่ นี่ นี่จะแปะแล้วนะคำเอ้ย ไม้อะอ๋อ ไม้อยู่นี่ มันต้องใช้สมาธิอ่ะ ตกลงอันนี้ทำไม่ได้อ่ะ น่าเสียดาย เนี่ย แต่มันไม่ได้ติด โอ้ ออกมาได้อยู่ อย่าบอกนะว่าเขาให้ทำแบบนี้ นี่จะใส่ไอติมไปแล้วนะ แต่ต้องมาคลุกไอติมก่อน อืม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  เอาสีอื่นบ้างดีกว่า อ่ะ แกะไม่ได้ กันไกลมาเร็วกันไกลทิ่มเธอเลย ทิ่มเธอ ทิ่มแบบเป๊ะๆทิ่มทิ่ม ทิ่มเธอ ทิ่มหน้าจอแตกค่ะค่ะ อืม อ่าใส่ตรงมือแล้ว นี่สีฟ้าชอบสีฟ้า แต่ชอบแดงกว่า นี่อุ๊ย <coughs> นี่มันคือถ้วยมั้ง นี่ ถ้วยติม <laughs> ไม่ใช่ มันเป็น ต้องเอาอะไรมาบี้บี้ อ่า อืม อืออืออ่ะอ่ะเออทุกคนทำได้แค่นี้นี่ข้างหลังเอ้ยข้างหน้าก็จะแบบนี้ นี่ใส่ถาด อ่าเชิญกินแพนเค้กได้เลยค่ะเอาไปค่ะ เออไปเอาช้อนไปด้วยค่ะเอาไปค่ะ <laughs> โอ้ย อืม ฉับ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  ฉันจะตัดเธอฉับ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  อืมขอหั่นก่อนพะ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  โอ้เป็นรอยสีขาวเลยอะ ใช้นี้หั่น เฮ้ย เหม็นอะกินกินแป้งโดเหม็น ทำแบบนี้ไปละกันร้อนอยู่นะคะ I love you so พึ่ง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  I love you อันนี้ก็รับประทานได้เลย อันนี้ก็ต้องทำลูกชิ้นต้องปั้น เหลืออยู่สามสีจะเอามาทำอะไรดีคิดก่อน เอามาทำพวกนี้ดีกว่า I love you so and the top of the hand I know from from you เดี๋ยวแกะสีขาวก่อนใช้กรรไกรตัดตัด ฉันจะตัดเธออีกรอบ ฉันจะตัดเธอร้อยรอบเลยดีกว่า ออกไม่ได้เนาะ อีอีอีเอาตัดแป้งโดไปเพื่ออะไร ความนี้ I love you เลือดไหลตรงนี้แล้ว เลือดไหลแป้งโด อันนั้นที่สองนี่ เฮ้ย มันสลับกันน่ะ เนี่ยเลขอ่อนๆอ่ะ เห็นไหมอ่ะ มันสว่างเกินเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แล้วก็อีกอันก็จะจำไว้นะว่าอันนั้นมาเป็นเลขสอง แล้วอันนี้มันสองสี่หกแปดเหรอ เออ มองไม่เห็นอะไรเลย ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ดิ นี่ เห็นไหม ถ้าเห็นก็กดไลค์ ถ้าไม่เห็นกดติดตาม ถ้าเห็นหรือไม่เห็นก็กดทุกอย่าง ทุกอย่างทุกหมดเลย ตัดหมดเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตัด หลายรอบ I love you so I know and how I อุ้ยร่วงมาเลย I love you so I know and how I know เฮ้ย ตัดทีเดียวร่วงเลย ร่วงใส่อันนี้ นี่ เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ไปก่อน เฮ้ย ไอ้นี่อย่าร่วงดิ เอาใส่ไปก่อน เอ้ย สีเหลือง ไอ้ไอ้นี่มัน ต้องใช้สีเหลืองด้วย สีเหลืองมันคือไข่ตุ๋น เดี๋ยวทำให้ทุกคนดูจบๆเลยว่าทุกคนเพื่อจะปั้นอะไรให้ทายซูชิ หรือถาด เอ้ย หรือ เออ หรือในนี้ สิบ เอ้ย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถ้าคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์มาบอกว่าตัวเองเลือกอะไร และเฉลยก็คือ อะไรนะ <laughs> เอิ่ม ลูก เอ้ย ซูชิ เฉลยก็คือซูชิ ต้องคอมเมนต์ด้วยนะว่า คน คนที่ดูอะเลือกอะไร ระหว่าง พวกนี้กับ เอิ่ม ซูชิ สนุกมาก กว่าจะเสร็จจะบอกว่าสีเขียวมันพัง สีเขียวมันแตกแดดเยอะ นี่รับประทานได้เลยค่ะ ลืมช้อน เออ แล้วก็อะไรนะ เออ มันเหลือแป้งโดเหลืออีกสองอันน่ะ เอ้ย เหลืออีก เออ เหลืออีก เหลืออยู่สองอัน เนี่ย ก็นี้อ่ะ เอามันผสมกันเลยไหม เออ ผสมผสม อยากรู้ว่าได้สีอะไร เสียงอะไรร่วง <laughs> ผสมไม่ได้อ่ะ ต้องผสมอีกนาน ค่อยไปดู อี พี สองนะ วันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปทุกคลิปที่น้องฟาย่า Let's go เอ้ย น้อง เอ้ย F Farya Let's go ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ ถ้ากดทุกอย่างก็ ถ้าคอมเมนต์ก็เดี๋ยวไปกดใจก็คือ ก็คือถ้ามันมีรูปของ Farya Let's go อ่ะ แล้วมันก็มีรูปหัวใจอ่ะ แปลว่า Farya กดใจให้แล้วนะคะ บ๊ายบาย อุ้ย บ๊ายบาย see you again tomorrow เจอกันพรุ่งนี้